สวัสดีครับพบผมอีกครั้งนะครับเจฟทีจาก Measuretronix นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องของ True RMS คืออะไร ใช้งานยังไง มีไว้ดีกว่าไม่มียังไง เชิญรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมขออธิบายก่อนเลยว่า ในการวัดของเราแต่ละครั้งนะครับ ที่เรานำเอามัลติมิเตอร์ไปจิ้มตามจุดต่างๆ หรือว่าการวัดจุดต่างๆ ที่เราทำการวัดนะครับ ค่าที่เราทำการวัดก็คือตัวของคลื่น sine wave นั่นเองครับคลื่น sine wave นะครับก็คือคลื่นสัญญาณของแรงดันไฟฟ้าหรือว่ากระแสไฟฟ้าของเรานั่นเอง สิ่งที่เราได้จากการวัดคลื่น sine wave นั้นนะครับ ก็คือจะมี สอง อย่างคือ หนึ่ง แบบ average นะครับ average ก็คือการนำเอาค่าเฉลี่ยของคลื่น sine wave ณช่วงเวลาที่เราวัดนะครับ มาแสดงบนหน้าจอของมัลติมิเตอร์นั่นเอง สอง คือตัวของ True RMS นั่นเองครับ RMS True RMS คืออะไรครับ ตามชื่อเลยครับ Root Mean Square ก็คือการนำเอาค่าเฉลี่ยมาหารากที่ สอง จากนั้นนำไปยกกำลังสอง ซึ่งค่าที่ได้ครับก็จะมีความถูกต้องความแม่นยำเพราะว่าค่าที่ได้นั้นมาจากการคำนวณนั่นเองครับ แล้วเรานำไปใช้งานแตกต่างกันไงนะครับ ในการวัดของเรานะครับ จะมีสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือตัวของ harmonic นั่นเองครับ ตัว harmonic นี้นะครับจะทำให้คลื่นสัญญาณ sine wave ของเรานะครับผิดรูปไปจากปกตินั่นเอง ซึ่งถ้าเรานำเอามัลติมิเตอร์แบบ average มาวัดนะครับ ค่าที่ได้จากการวัดนี้ครับก็จะมีความผิดพลาดที่สูง ซึ่งถ้าเรานำเอาไปใช้กับอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือของเรานะครับ ก็อาจจะเกิดความเสียหายหรือว่าอาจจะพังเราจำเป็นต้องซื้อใหม่เลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้การวัดแบบ True RMS นะครับ ซึ่งจะให้ค่าการวัดที่มีความถูกต้องมากกว่า ความแม่นยำที่มากกว่า และมีความน่าเชื่อถือในการใช้งานที่มากกว่านั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่ๆที่คิดจะซื้อมัลติมิเตอร์นะครับควรเลือกให้เหมาะสมกับงานที่จะทำมากกว่าเลือกที่ราคานั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ